จ้าสวัสดีนะคะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในหมูเถื่อนตุรกีสะใภ้ตุรกีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้าทุกคนจ๋าวันนี้หนิงก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะในกรณีที่หนิงอะมาประเทศตุรกีอ่าครั้งแรกใหม่ๆเลยอะแล้วหนิงว้าวอะไรบ้างเออมีอะไรบ้างที่มันว้าวที่มันทำให้หนิงรู้สึกว่ามันว้าวมากกับประเทศตุรกีที่แบบกูไม่เคยเจอเลยเลยแบบนี้ในประเทศตุรกีอ่าไม่ฟังกันค่ะทุกคนจ๋าก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะนานๆมาทีก็แบบขอให้ Amazing หรือว่าคลิปปังๆหน่อยนะคุณจ๋าเออไปกันจ๋าไปฟังกันเลยนะทุกคนจ๋าว่าหนิงอ่ะจะมาเล่าถึงอะไรบ้างนะที่หนิงเจอในประเทศตุรกีหลังจากลงจากเครื่องมาแล้วเนี่ยหนิงจะไปเจออะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะทุกคน จ้าสวัสดีค่ะไปเลยเนาะไปฟังข้อที่หนึ่งนะคะที่หนิงเจอนะหนิงขอเอาเป็นประสบการณ์ตัวเองนะทุกคนจ๋าหลังจากลงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยเออหนิงเจออะไรบ้างในประเทศตุรกีที่ทำให้หนิงรู้สึกว้าวที่สุดนะจ๊ะทุกคนจ๋าข้อที่หนึ่งค่ะเอาแบบ ไม่ต้องแบบอะไรเลยนะข้อที่หนึ่งค่ะทุกคนจ๋าเออ ข้อที่หนึ่งผู้ชายตุรกีหล่อมาก <laughs> ข้อที่หนึ่งผู้ชายตุรกีหล่อมากมีใครเคยแบบว้าวแบบหนิงไหมคะอันนี้หนิงหมายถึงตัวหนิงเองเนาะเนื่องจากว่าหนิงอะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสวยค่อนข้างไม่สวยเลยแหละไม่สวยเลยเออเห็นผู้ชายที่เมืองไทยก็แบบคนหล่อก็คือหล่ออยู่แล้วเราก็คิดอยู่แล้วนะว่าเออถ้ามันผสมกับผู้ใดถ้ามันผสวยอีกอย่างประมาณเนี่ยเราก็คงไม่มีบุญวาสนาหรือว่าได้เห็นคนหล่อได้แค่ดูเนาะไม่มีความเหมาะสมอะไรกับเราอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็จะคิดไปแบบนั้นทีนี้ทุกคนจ๋าพอเราได้มาประเทศตุรกีเว้ย เรามาเห็นผู้ชายหล่อมากทุกคนหล่อแบบ โอ๊ยทำไมมันมันมันจริงเหรออะไรแบบเนี้ยมันจริงใช่ไหมมันเอื้อมเราเอื้อมถึงใช่ไหมอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าถึงคนนั้นจะไม่ใช่ผัวของเราแต่แบบ จริงเหรออะไรแบบนี้กูได้มาอยู่ประเทศตุรกีกูได้มาเห็นขึ้นรออย่างประมาณเนี่ยข้อที่หนึ่งนะสำหรับคนที่ว้าวสำหรับความว้าวสำหรับหนูนะทุกคนอะไรบ้างเนาะประมาณนี้ก็คือผู้ชายตุรกีก็คือว้าวมากหล่อมากค่ะทุกคนจ๋าหล่อจริงๆเนาะสำหรับผู้ชายตุรกี มีใครเคยเจอบ้างคะความรู้สึกนี้ <laughs> นะจ๊ะทุกคนจ๋าข้อที่สองห้องน้ำค่ะทุกคนจ๋าข้อที่สองคือห้องน้ำ ข้อที่สองค่ะทุกคนจ๋าข้อที่สองคือห้องน้ำค่ะทุกคนจ๋าหลังจากที่เราเจอผู้ชายตุรกีหล่อมาแล้วใช่ไหมเราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการการเข้าห้องน้ำไว้ทุกคนจ๋า <laughs> ก็คือหนิงไปเข้าห้องน้ำแล้วมันว้าสำหรับหนิงก็คือหนิงหาที่ล้างตูดไม่เจอทุกคนจ๋าประเทศตุรกีเนี่ยเขาไม่มี สายฉีดตูดเหมือนบ้านเราใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสาวๆนะคะสาวๆจากประเทศไทยหรือใครก็แล้วแต่เนาะเออถ้าเกิดมาประเทศตุรกีให้สังเกตดูนะว่าที่ชักโครกอ่ะเออมันจะมีปุ่มอยู่ตรงตูดเราเนาะทุกคนก็คือมันจะข้างๆเนี้ยข้างขวาเนี่ยเขาจะมีที่ให้เราเปิดปิดน้ำล้างตูดเอ่อโดยที่ไม่ต้องใช้ปืนฉีดเนาะเหมือนบ้านเรานะทุกคนจ๋าเออมันก็คือหนิงก็คือว้าวแล้วหนึ่งว้าวอีกสองนะว้าวอีกสองไม่ใช่ว้าวอีกหนึ่งว้าวอีกสองค่ะทุกคนเพราะหนิงหาที่เปิดไม่เจอ <laughs> เพราะอี madam หาที่เปิดไม่เจอค่ะทุกคนจ๋าก็เลยไม่รู้จะล้างตูดยังไงล้างอีปิยังไงนะทุกคนเออเราก็ได้แต่แบบ ทำใจแล้วก็คือสะบัดสะบัดแล้วก็แปะ <laughs> ก็คือสะบัดสะบัดแล้วก็หนีเลยแบบนี้ทุกคนจ๋านี่ก็คือแล้วทีเนี้ยหลังจากหาที่ล้างอีปิอีมิไม่เจอแล้วนะทุกคนจ๋าหนิงยังหาปุ่มทำความสะอาดไม่เจออีกต่างหากทุกคนจ๋าถ้าเป็นเมืองไทยมันก็จะอยู่ไอ้นี่ใช่ไหมเออคือเท่าที่หนูเห็นนะเออเท่าที่หนูรู้ใช่ป่ะเออมันก็คือต้องกดปุ่มใช่ไหมแต่ทีเนี้ยหนูหาไม่เจอไว้ทุกคนว่ามันทำความสะอาดชักโครกตรงไหน <laughs> ความโบ๊ะของหนูเนาะเออหนูก็เลยหนิงก็เลยเออ ปิดฝาไปเลยค่ะ <laughs> ก็เลยปิดฝาไปเลยแล้วก็ไปนะทุกคนจ้ะ <laughs> มันเป็นประสบการณ์ที่แบบก็ต้องขอโทษนะขอโทษแม่บ้านนะทุกคนจ้ะ <laughs> ขอโทษแม่บ้านนะขอโทษจริงๆ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะทุกคนจ๋าต่อไปข้อที่สามค่ะทุกคนจ๋าข้อที่สามอันนี้ก็คือแบบแอบว้าวอีกเหมือนเดิมหลังจากที่ห้องน้ำมาแล้วเราไปกินข้าวทุกคนจ๋าเราไปกินข้าวตามร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ บางร้านนะทุกคนบางร้าน เขาเก็บจานชามโดยที่เรายังกินข้าวไม่อิ่มกินข้าวไม่หมดหรืออะไรแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นขวดนมขวดน้ำอะไรแบบเนี้ยเขารีบเก็บของเรามากเว้ย มันเลยหนูทำให้หนูทำให้หนิงเนี่ยว้าวอีกครั้งที่สามเพราะว่าอะไรรู้ปะ อีเหี้ยกูยังไม่อิ่มเลยอะไรประมาณเนี้ยกูยังไม่อิ่มเลยเป็นอย่างมันคือเก็บข้าวของกูไปก่อนกูยังบ่ทันอิ่มอหย่างแบบเนี้ยแหมอืม แล้วเรายังพูดภาษาไม่ได้เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็มองหน้า เออทำไมถึงเก็บของของฉันไปละอะไรแบบเนี้ยเราอยากจะอธิบายอย่างเงี้ยว่าทำไมเขาเก็บกับข้าวฉันไปหรือว่าข้าวของฉันไปละอะไรประมาณเนี้ยเออเขาเก็บของเราไปโดยที่ยังไม่ถามเราหรือว่าเออเรายังกินไม่หมดหรือยังไม่อิ่มอะไรแบบเนี้ยทุกคนเขาก็เก็บไปเลยบางร้านเขาก็ไม่มีมารยาทไว้บางร้านเขาก็ถามเราก่อนว่าโอเคไหมคุณอิ่มหรือยังอะไรประมาณเนี้ยบางร้านเขาไม่ถามเราเว้ยเออมันเลยทำให้หนูอะทำให้หนิงอะ ว้าวอีกโมโหด้วยอะไรด้วยเพราะกูกินยังไม่อิ่มอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าเออแล้วหนิงก็เลยพอเวลานั้นหนิงก็เลยมาแปล translate กับผัวว่าทำไมเขาถึงเก็บถ้วยจานไปก่อนคุณรู้ไหมเนี่ยการทำแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบถ้าเป็นที่เมืองไทยอ่ะมันคือการเสียมารยาทนะเออมันคือไม่ดีนะอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับการที่ว่าเขาไล่เราเออไล่เรารีบไล่เรารีบกินรีบไปไล่ออกจากร้านอะไรประมาณเนี้ยคุณรู้หรือเปล่า สามีหนูก็เลยบอกว่าเออที่นี่ตุรกี hoş geldin บนะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็บ่รู้สิเว้าจังใดอย่างประมาณนี้นะเพราะว่าบางร้านเขาก็ไม่ถามบางร้านเขาก็ถามมีมารยาทเขาก็ถามนะทุกคนจ๋าบางคนนี่ก็นั่งมองหน้าเราแบบเหมือนจิกให้เรารีบกินรีบไปอะไรแบบเนี้ยก็มีนะทุกคนบางร้านมันไม่มีมารยาทนะทุกคนจ๋าอืม ประมาณนั้นเลยเนาะเออต่อไปข้อที่สี่อันนี้หมายถึงตัวหนิงเองนะทุกคนจ๋าก็คือห้ามมองผู้คนห้ามมองผู้คนห้ามมองผู้ชายอะไรแบบเนี้ยเออห้ามใกล้ผู้ชายอะไรแบบเนี้ยนะทุกคนจ๋าเออมันประมาณนั้นเลยนะทุกคนสามีหนิงอะก็คือตอนหนิงมาใหม่ๆอะด้วยความที่ว่าเวลาเราเดินไปอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมองใช่ปะก็มองดูแบบเออสถานการณ์อะไรแบบเนี้ยมีอะไรไหมอะไรแบบเนี้ยความหมายของหนิงอะนะเออแต่ทีเนี้ยสามีหนิงก็ประมาณว่า คุณอย่าคุณอย่าเวลาคุณเดินคุณอย่าทำแบบนี้นะคุณอย่ามองแบบนี้นะอะไรประมาณเนี้ยอย่าไปมองแบบเออแบบอย่างเงี้ยไม่ได้นะอะไรแกก็พูดแบบเนี้ยหนิงก็แอบสงสัยว่าทำไมอ่ะเออทำไม แกก็เลยเหมือนประมาณว่ามันไม่ดีอะไรแบบเนี้ยทำไมคุณต้องมองผู้คนและมองแบบอย่างเงี้ยเออหนิงก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยอ่ะเราต้องระมัดระวังตัวเออเราต้องระมัดระวังตัวเพราะเผื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเขามีการฆ่าฟันกันหรืออะไรประมาณนี้นะหนิงก็เลยต้องอธิบายให้เขาฟังอะไรประมาณเนี้ยเออแกก็เข้าใจแหละเออเพราะว่ามันจะมี เพื่อนหนิงอะเออเพื่อนหนิงอะ ก็คือผัวนางบังคับเลยเนาะจิกเลยเนาะว่าห้ามมองแบบนี้เวลาเดินก็คือให้มองที่ตีนอย่างเดียวเว้ยให้มองที่ตีนอย่างเดียวห้ามมองแบบซ้ายขวาหรืออะไรแบบเนี้ยห้ามมองเออผัวนางแบบบังคับขนาดนั้นเลยเนาะทุกคนจ้าเออก็ประมาณนั้นเลยก็แล้วก็ห้ามใกล้ผู้ชายอะไรแบบเนี้ยก็คือระยะใกล้ผู้ชายเนี่ยก็คือห้ามใกล้ชิดกันต่อให้เขาเป็นญาติเราก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยห้ามมาอยู่ใกล้ชิดกันกับเขาเกินจนเกินไปอะไรแบบนี้ทุกคนจ๋าต้องมีระยะห่างต่อให้เป็นญาติพี่น้องก็แล้วแต่ก็ห้ามใกล้ชิดกันนะทุกคนจ๋าบางครั้งบางทีด้วยความที่ว่า เราลืมเออเราลืมเราถือว่าเขาเป็นญาติกันแล้วอะไรเป็นญาติผัวเราแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรแบบเนี้ยหนิงก็ไปอยู่ใกล้บ้างบางทีก็ไปโดนตัวเขาบ้างอะไรแบบเนี้ยหนิงก็เลยจะกลายเป็นคนที่แบบว่าเออเป็นคนผู้หญิงไม่ดีอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าผัวก็เลยเหมือนห้ามอะไรประมาณนี้ทุกคนอันนี้ก็ต้องรู้ไว้นะทุกคนบางคนเขาก็อาจจะไม่พอใจสามีอาจจะไม่พอใจนะอย่าไปอยู่ใกล้ผู้ชายอย่าไปเข้าใกล้เขาเยอะจนเกินไป เออต่อให้เป็นญาติสนิทมิตรสหายแท้ๆเขายังไม่จับมือกันเลยนะเออประมาณนั้นเลยนะทุกคนเออเวลาสวัสดีอย่างเงี้ยเขายังไม่จับมือกันเลยนะก็แค่พยักหน้าให้กันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะ ถ้าเกิดไปดูหรือว่าไปอะไรสะใภ้อะไรแบบเนี้ย หนูอยากให้แบบอยากให้คิดถึงตรงนี้นะว่าเออเขาไม่ชอบให้ภรรยาของเราเนี่ยไปอยู่ใกล้ใกล้กับผู้ชายคนอื่นอยู่แล้วเอออย่าไปซอเลาะแซมแลม เอออย่าไปสำเลาะสำแลมผู้ชายอ่ะทุกคนเข้าใจปะเออเพราะเขาไม่พอใจอยู่แล้วเพราะที่นี่มันเป็นเมืองมุสลิมอิสลามเข้าใจปะทุกคนจ๋ามันจะเหมือนเมืองไทยไม่ได้ที่เวลาเราจะไปอยู่ใกล้ใครหรือว่าไปถ่ายรูปใครหรือว่าไปอะไรกับใครอย่างเงี้ยเออคุณต้องระมัดระวังตัวเองให้สุดๆในกรณีที่ไปอยู่ใกล้กับผู้ชายคนอื่นนะทุกคนเออไม่งั้นนะมีการทะเลาะกันบ้านแตกแน่นอนนะทุกคนจ๋าอืม ต่อไปโยนเงินทอนอันนี้ก็ว้าวอีกนะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ว้าวอีกนะข้อที่ห้าอันนี้ก็ว้าวเหมือนกันนะโยนเงินทอนในประเทศตุรกีเนี่ยนะเวลาเราไปซื้อของหรือไปอะไรก็ตามแล้วแต่ตาม market หรืออะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดใครเจอในกรณีแบบเนี้ยไม่ต้องไปเครียดให้เขานะทุกคนไม่ต้องไปโกรธเขาไม่ต้องไปเคืองเขาถ้าเป็นบ้านเราเราก็ไม่พอใจใช่ป่ะถ้าเป็นบ้านเรานี่คืออาการของคนไม่พอใจ ในกรณีที่โยนเงินทอนให้เราใช่ไหมก็คือมันไม่พอใจกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ประเทศตุรกีเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนจ๋ามันเป็นเรื่องปกติที่เขาโยนเงินทอนให้เราแบบเนี้ยมันไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องไปโกรธกันนะทุกคนจ๋าเออเป็นปกตินะสำหรับสาวไทยหรือใครก็ตามที่มาเที่ยวประเทศตุรกีไม่ต้องมันเป็นเหมือนวัฒนธรรมเขาว่าทุกคนมันเป็นเหมือนแบบเรื่องปกติสำหรับเขาในกรณีที่โยนเงินทอนแต่ว่าสำหรับเรามันก็คือว้าวไปอีกเนาะเพราะว่าเออบ้านกูไม่ทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ยทำไมบ้านมึงทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋า ประมาณนั้นเลยนะ ต่อไปถุยน้ำลาย เออ ถุยน้ำลาย เออ หนูก็ว้าวอีก เพราะว่าด้วยตัวที่หนูเองเนี่ยนะ ไม่ว่าจะถุยน้ำลายหรือถุยเสลดหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ย ประเทศไทยเราคือจะไม่ให้คนเห็น ค่อนข้างที่จะไม่ให้คนเห็น หนูก็เอง หนิงเองก็เหมือนกัน หนิงเวลาหนิงมีเสลดหรือว่าหนิงไออะไรแบบเนี้ย หนิงค่อนข้างที่จะระมัดระวังคือไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นอะไรแบบเนี้ย อืม หนิงก็เลยแอบตกใจสงสัยที่นี่ว่าเขาถุยน้ำลาย ถุยเสลดเออโดยที่ไม่รู้สึกละอายใจหรืออะไรเลย บางคนก็ถุย ยืนยืนเดินเดินอยู่ก็ถุยอย่างเงี้ยเออก็คือบางคนก็ไม่พ้นตัวเองด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ทุกคนเข้าใจปะเออแล้วพวกสลงเสลดบางคนก็ไม่ไม่ยอมถุยก็มีกลืนกินไปเลยก็มีเนาะประมาณนี้ บางคนถุยกูคือนึกนึกอยากจะถุยกูก็ถุยตัดหน้าเราไปเลยแบบนี้ก็มีไว้ทุกคน เออ แต่ในกรณีของเราเนี่ยเราถุยเนี่ย เราถุยแล้วเราเราแอบอ่ะทุกคนไปแอบคายทิ้งอ่ะ เออ เขาก็เลยบอกว่าเป็นอะไรที่แปลก เราเราแปลกเขาเขาก็แปลกเรา เออนี่ก็เลยบอกว่าที่เมืองไทยอ่ะมารยาทมันคือสิ่งสำคัญเว้ย เออการถุยน้ำลายหรืออะไรแบบเนี้ยเขาจะไม่ถุยให้คนอื่นเห็น หรือไม่ถุยตัดหน้าคนอื่นอย่างเช่นที่พวกคุณทำหนิงก็เลยพูดไปแบบนี้ เออ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ย อะไรวะ อันนี้อย่างวะอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนถ้ามาตุรกีก็ไม่คือไม่ต้องไปแปลกใจไม่ต้องไปขิงเขานะเออประมาณนั้นนะคะ ทุกคนจ๋าต่อไปญาติเจอกัน พี่น้องเจอกันไม่ทักทายกัน ข้อนี้ก็แบบเป็นเรื่องแปลกอีกเหมือนกันสำหรับหนิงนะ ถ้าเป็นเมืองไทยถ้าเกิดว่าเจอเพื่อน หรือถึงจะเจอครั้งแค่สองครั้งอย่างเงี้ยบางครั้งบางทีเราก็ยังมีการทักทายใช่ปะเออ ยิ่งถ้าเกิดเจอกันรู้จักกันแบบนี้อ้ายแบบนี้เลยใช่ไหมเออ ถ้าเป็นในมุมของหนิงนะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ตุรกี เขาไม่ทักทายกันเลยทุกคน ก็คือญาติก็คือญาติก็คือพยักหน้าก็คือจบแล้วก็เดินหนีไปเลย หรือบางครั้งบางทีก็ไม่คุยกันเลย เออก็เห็นหน้ากันก็คือจบบางคนนะ เออ ก็มีแบบเนี้ย เออ หนูก็แอบตกใจ หนูก็แอบแปลกใจแรก ๆ มาก็ไม่ชินเว้ย คือว่าเรารู้จักเขาแล้วอะไรแบบเนี้ย มัน มันเหมือนมารยาทคนไทยใช่ป่ะ เรา เรารู้จักกันแล้ว เราต้องทักทายกันอะไรแบบเนี้ย แต่ที่ตุรกีคือไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรช่างแม่งมึงอะไรประมาณเนี้ย หนิงก็แบบได้แบบแต่แบบ อืม โอเค รู้เรื่อง พอพักหลังๆมาหนิงก็เลยปล่อยเลยตามเลย ก็คือถ้าเขาทักก็ทัก เขาไม่ทักก็คือไม่เป็นไร ไม่โกรธไม่เคืองไม่นอย เพราะเมื่อก่อนนี่ก็จะนอยอะไรแบบเนี้ยทุกคนจากเพราะเมืองไทยเรา มันคือการ มันคือมารยาทใช่ป่ะทุกคนจ๋า ประมาณนั้นเลยเนาะทุกคน ต่อไปนะคะ ทุกคนจ๋า ต่อไป ต่อไปการแต่งตัว อ่า การแต่งตัว การแต่งตัวเนี่ยทุกคนจ๋า หนิงอะก็เข้าใจว่าที่นี่มันเป็นมุสลิมใช่ป่ะ มุสลิมอิสลามตามที่เราได้ดูข่าวมา มุสลิมอิสลามเขาก็จะไม่ค่อยแต่งตัวโป๊เปลือยสักเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยในความรู้สึกของเราใช่ป่ะ เออ แต่ทีเนี้ยหนิงมาที่ประเทศตุรกีใช่ป่ะ หนิงเห็นการแต่งตัวของประเทศตุรกีก็คือแบบ โอ้ อะไรประมาณนี้ว้าวมาก เออ ไม่คิดว่าการแต่งตัวของคนประเทศตุรกีคือเขาจะเปิดกว้างอะไรขนาดนี้ทุกคนจ๋า เออ ใส่เกาะอกบ้าง เปิดนมบ้าง อืม สั้นจุ๋ๆเห็นตูดเห็นอีปิบ้างอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้หนิงแบบ ว้าวอ่ะ เออ แต่บางคนเขาก็ คุมเอ่อคุมทั้งตัวนะ บางคนก็แต่งตัวเรียบร้อย บางคนก็คือแบบว้าวมากทุกคนเออ เปิดเห็นหมดอะไรแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจปะบางก็มีอะไรก็มีแบบเนี้ย คือมันไม่ใช่ในในความในความที่เราเคยเห็นในในดูข่าวหรือหรืออะไรต่างๆนานาอะไรแบบเนี้ยทุกคน มันก็เลยทำให้หนูแบบ เฮ้ยมันมันดีอ่ะเออมันไม่ต้องแบบมันไม่ต้อง มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นน่ะเอออะไรประมาณเนี้ยการแต่งตัวในประเทศตุรกีอ่ะเออ มันดีมากเลยนะมันว้าวมากเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเราไม่ต้องไปซีเรียสกับการแต่งตัวเลยอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวแล้วอะไรประมาณเนี้ยเราจะใส่ยังไงก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็ต้องแต่งให้ถูกกาลเทศะในแต่ละสถานที่นั้นๆอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าก็เหมือนเมืองไทยแล้วเนาะเพียงแต่ว่ามันแปลกใจเพราะที่นี่มันคือเมืองมุสลิมไงทุกคนมันเลยทำให้หนิงเนี่ยแปลกใจเอ๊ะใจอะไรแบบเนี้ยทำไมเขาแต่งตัวชิลๆสบายๆอะไรแบบเนี้ยมันก็โอเคนะพูดถึงเออมันมันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เราคิดแบบกูต้องคุมดำหมดอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าสาวไทยเพราะฉะนั้นการแต่งตัวอย่าไปซีเรียสนะนอกจากว่าใครมีแฟนที่ประเทศตุรกี และแฟนก็จะเคร่งครัดในเรื่องการทางศาสนา หรือแฟนห้ามไม่ให้เปิดไม่ให้ใครเห็นอะไรแบบนี้ก็จะมีเนาะแต่ถ้าเกิดอย่างของหนิงเนี่ยหนิงก็จะชิลๆสบายๆพวกผัวไม่ห้ามนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่าประมาณนั้นเลยต่อไปข้อสุดท้ายนะทุกคนข้อสุดท้ายอันนี้ก็คือยอมรับอยู่ว่าก็อึ้งเหมือนกันเนาะในกรณีที่ผู้หญิงประเทศตุรกีเนี่ยเออดูดบุหรี่ไว้ทุกคนจ๋า ผู้หญิงตุรกีคือดูดบุหรี่ฉ่ำมาก ฉ่ำจริงๆนะทุกคนจ๋า แล้วทีเนี้ยเราไม่เคยเห็นไงก็คือวัฒนธรรมไทยก็คือผู้หญิงที่ดูดบุหรี่ก็จะเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเป็นกกลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จะประมาณนั้นใช่ป่ะเราก็เลยคิดว่าเอ้าประเทศตุรกีคือสูบบุหรี่กันชำแท้ไม่ยิ่งไม่ว่าเด็กไม่ไม่ว่าเด็กไม่ว่าไม่ว่าเด็กไม่ว่าเด็กหญิงเด็กชายคือดูดบุหรี่ฉ่ำมากเนาะประเทศตุรกีนี่คือดูดบุหรี่นี่คืออยากจะบอกว่าเหมือนติดอันดับโลกเนี่ยนะในการดูดบุหรี่นะเออไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ดูตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามแล้วนะทุกคนจ๋าทั้งเด็กหญิงเด็กชายเลยนะที่ประเทศตุรกีมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเปิดโลกมากเลยนะสำหรับมุสลิมเมืองมุสลิมแห่งนี้นะทุกคนจ๋ามันเป็นอะไรที่แบบสุดๆอย่างที่บอกนะประเทศตุรกีเป็นมุสลิมก็จริงนะทุกคนจ๋าแต่เขาก็เหมือนมีรับวัฒนธรรมตะวันตกมาอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋าเออมันก็มีบ้างอะไรแบบเนี้ยเพราะหลายๆคนนะเขาไม่ได้อยู่แค่ ไม่ได้อยู่แค่ประเทศตุรกีเว้ยหลายๆคนก็อยู่เยอรมันฮอลแลนด์หรือว่าอเมริกาอะไรไปทางนั้นทุกคนมันก็เลยแบบเหมือนผสมผสานนะทุกคนจ๋าเออการดูดบุหรี่มันก็เลยเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้หญิงตุรกีที่นี่เว้ยแต่เราเนี่ยว้าวเออก็คืออย่างที่บอกนะหนิงมาใหม่ๆเขาเห็นหนิงไม่ดูดบุหรี่เขาตกใจ เออเขาตกใจว่าทำไมคนไทยถึงไม่ดูดบุหรี่ประเทศไทยไม่ดูดบุหรี่หรอหนิงก็เลยบอกว่าใช่ประเทศไทยคือไม่ดูดบุหรี่ถ้าเคยถ้าเกิดว่าผู้หญิงไทยดูดบุหรี่คือเขาจะหมายถึงว่าเป็นคุณเป็นคนที่ไม่ดีเออหนิงก็อธิบายให้เขาฟังไปแบบนั้นเขาก็เลยอ๋อแบบแปลกใจอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็แปลกใจเขาเหมือนกันที่เขาดูดบุหรี่ฉ่ำอะไรประมาณนี้เนาะเออก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ก็มันเป็นเรื่องอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว้าวอะทุกคนจ๋าว้าวแล้วก็ไม่เคยเจอในประเทศตุรกีเนาะมันทำให้เรารู้สึกแบบก็โอเคนะมันเปิดโลกใหม่สำหรับหนิงนะอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าหนิงมาอยู่ที่ประเทศตุรกีเนี่ยทุกคนหนิงอยากบอกนะเออหนิงเห็นเห็นหนิงหนังหน้าสภาพหนิงเป็นแบบนี้นะ หนิงอยากจะบอกทุกคนว่าหนิงนี่เหมือนเพชรเม็ดหนึ่งเลยนะเอาตรง <laughs> เหมือนเพชรเม็ดหนึ่งเลยนะเออขี้เหร่ที่เมืองไทยจะใส่ไรที่เมืองนอกนะทุกคนอยากจะบอกนะอืม เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วสาวๆไทยอย่างเรานะ ถ้าเกิดใครอยากมาตุรกีหรือว่ามาเที่ยวตุรกีเนี่ย ถ้ารับรู้สิ่งพวกนี้ไว้ก็ไม่เสียหายนะจ๊ะทุกคนจ๋า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เคยใครที่เคยถามหนูมาว่าฉันอายุมากกว่าผู้ชายหรืออะไรต่างๆนานาบาบาเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคน เพราะตุรกีน่ะเขาเห็นพวกเรานี่สวยเอออายุมันไม่สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสาวๆไทยที่อยากมาหรืออยากได้ผัวตุรกีนะ จัดเลยจ้าจัดเลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องอายุนะเออได้แน่นอนอยู่แล้วเนาะผัวนะนะทุกคนจ๋าแต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมนะทุกคนเราก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดใจด้วยเปิดใจแล้วก็ปรับตัวด้วยอะไรแบบนี้ไม่ใช่จะให้เขาปรับตัวเพราะที่นี่ไม่ใช่เมืองไทยเนาะเพราะที่นี่ประเทศตุรกีนะทุกคนจ๋าอ่ะทุกคนสำหรับสาวไทยที่อยากได้ผัวตุรกีเนาะก็ขอให้สมหวังแล้วก็ใครที่หาอยู่คบกันอยู่ก็ขอให้สมหวังทุกคนวันนี้หนิงก็มาพูดเรื่องแบบตลกตลกของตัวเองหรือแบบความว้าวของตัวเองที่ได้เจอในประเทศตุรกีนะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะทุกคนจ๋าแล้วจะหาอะไรดีๆมานำเสนอให้ทุกคนได้รับฟังกันเนาะทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs>